อีกหนึ่งเรื่องของคนเมืองนะคะ วันนี้หลังจากที่ครม.อนุมัติโครงการลดค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนำร่องก่อนนะคะ คือสายสีม่วง สายสีแดงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเดินทางไป kick off ก็คือเริ่มต้นเปิดใช้รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายทันทีที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ไปดูบรรยากาศในช่วงนั้นนะคะ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมด้วยนางพวงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่ค่ะ เดินทางไปที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ เพื่อเปิดใช้อัตราค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทตลอดสายอย่างเป็นทางการสำหรับรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็คือสถานีคลองบางไผ่ถึงสถานีเตาปูนนะคะ แล้วก็สายสีแดงทั้งสองเส้นทางได้แก่สายธานีรัตยาช่วงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงสถานีรังสิตและสายนครวิถีช่วงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงสถานีตลิ่งชันค่ะ นายสุริยะบอกว่าระยะแรกนี้นะคะ ในระยะแรกนี้นะ ประชาชนที่ใช้บริการรถไฟฟ้าข้ามสายสำหรับคนที่ใช้ข้ามสายยังต้องเสียค่าโดยสารสองต่อคือ ยี่สิบ บวก ยี่สิบ เพราะว่าระบบการชำระเงินยังไม่เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าเข้าไปดูข้อมูลมาแล้ว มาดูสถิติมาแล้วว่า คนที่เดินทางแบบข้ามสายที่ต้องจ่าย ยี่สิบ บวก ยี่สิบ เนี่ย มีแค่ สามร้อย คน จากผู้โดยสารที่ใช้บริการในแต่ละวันทั้งหมด หนึ่งแสน คนตอนนี้อยู่ระหว่างประสานงานระบบคาดว่าภายใน หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ จะสามารถข้ามสายโดยเสียเพียงแค่ ยี่สิบ บาทได้แน่นอนค่ะ
แล้วทั้งนี้นะครับคุณสุริยะยังบอกว่ามั่นใจนะครับว่านโยบายค่าโดยสาร ยี่สิบ บาท จะทำให้ผู้โดยสารใช้บริการรถไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ยอมรับนะครับว่าการลดค่าโดยสารเป็น ยี่สิบ บาทตลอดสายแบบนี้ จะทำให้รายได้ของทั้งสองหน่วยงานเนี่ยลดลงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทต่อปี แต่ปริมาณผู้โดยสารจะเพิ่มขึ้นนะครับปีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะใช้เวลาแค่ สอง ปี รายได้จะกลับมาเท่าเดิม แล้วจะเพิ่มขึ้นในปีถัดไปด้วยทำให้รัฐไม่ต้องชดเชยรายได้อีกต่อไปครับ
ค่ะ ส่วนสายอื่นๆล่ะตอนนี้นะคะ ทางรัฐมนตรีก็บอกว่าอยู่ระหว่างเตรียมจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเจรจากับภาคเอกชนผู้รับสัมปทาน ในขณะเดียวกันก็เตรียมเร่งรัดผลักดันร่างพรบการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วม และพรบระบบรางเพื่อจัดตั้งกองทุนชดเชยให้กับผู้ประกอบการเดินรถ ซึ่งก็จะเป็นเครื่องมือในการนำไปเจรจากับผู้ประกอบการได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะมีการเสนอนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีพิจารณาจากนั้นจะเข้าสู่สภาตามลำดับต่อไปค่ะ
ผมจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อเจรจาครับแต่ที่ผมบอกแล้วถึงแม้ ตอนเนี้ยการที่เจรจาเราไม่มี อำนาจนะครับไม่มีพรบรองรับถ้ามีพรบออกมาก็จะทำให้การเจรจา มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นครับ
แล้วคะหรือว่ามันยังมีปัญหาข้อติดขัดตรงไหนหรือเปล่าคะ
ครับคือทางกระทรวงคมนาคมได้เตรียมไว้แล้วหลังจากนั้นก็จะเสนอผ่าน คณะรัฐมนตรี เมื่อคณะรัฐมนตรี มีความเห็นชอบแล้วก็ดำเนินการผ่านสภาไปได้ครับ
อันนี้คือเดี๋ยวต้องเข้าครมใหม่นะคะแล้วค่อยเข้าสภา
ถูกครับถูกครับต้องเข้าพรบนี้ต้องเข้า
เข้าเมื่อไหร่คะ
ก็คงไม่นานนะครับ
ภายในปีนี้เนาะ
แน่นอนแน่นอนครับ